เย้ได้กระเป๋าดินสอของยาโยอิมาแล้ว
หยุดนะอามาโนะคุงนี่ทำไมถึงใจร้ายกับฉันตลอดเลยล่ะเอาคืนมานะ
แบ้ไม่มีวันขอโทษนะถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงถึงจะได้คุยกับยาโยอิแล้วนี่นะขอโทษนะ อ้าวไม่รีบมาเอาคืนจะไปทิ้งถังขยะแล้วนะ <laughs> อ้าวทำไมฉันถึงต้องเป็นคนแบบนี้ด้วยแต่ได้เข้าใกล้ก็ดีใจจัง
อย่านะ พอสักทีเถอะหวาสนใจฉันให้มากกว่านี้หน่อยสิ อะ เดี๋ยวอามานะคงจะรู้ตัวว่าเรามีความสุขขนาดไหน ต้องแกล้งทำเป็นว่าไม่ชอบ <laughs> เอาอีกสิเอาอีก อามานะคุงถึงฉันจะไม่รู้ว่าทำไมนายถึงไม่ชอบฉันก็ตาม
ขอโทษนะ
พอได้แล้ว
จะเอื้อมไปไหนกันนะทางนี้ทางนี้
ท่านเทพเจ้าคะขอให้เขาใจร้ายยังไงก็ได้แต่ขอให้เขาสนใจฉันให้มากกว่านี้ทีเถอะ เอออย่าเปิดดูนะ
ทำไมล่ะมีอะไรไม่อยากให้ใครเห็นหรือไง ฮะฮะว้าอย่างรบน่ารักสุดๆเลยฮะอืมไม่สิ อย่างรบทุเรศจริง
บอกว่าน่ารักงั้นเหรออามาโนะคุงบอกว่าน่ารักใจร้ายอามาโนะคุงคนใจร้ายหวั่นไหวเพราะของของฉัน
ฉันจะใช้ส่วนหน้าของมันทั้งอย่างนี้เลยล่ะ
อย่านะเพิ่งซื้อมาเองคืนมานะ
ไม่เอาทำไมถึงซื่อตรงออกไปไม่ได้นะตัวฉัน
แย่แล้วเกือบหลุดยิ้มออกมาแล้วสิ
อีกนานเลยกว่าที่ทั้งสองคนนั้น จะสามารถสื่อสารกันได้
ยายุอิเอาผ้าพันคอมาครึ่งหนึ่งสิ หนาวจริงๆเธอจะคิดอะไรไหมนะถ้าฉันใช้ผ้าพันคอร่วมด้วยนะ
เดี๋ยวสิแบบนั้นฉันก็หนาวแย่สิสำเร็จได้แชร์ผ้าพันคอร่วมกับอามาโนะคุงด้วย
เงียบนะ
ไปได้ด้วยดี